สวัสดีค่ะ ร้อยเรื่องภาษาไทยให้ง่ายขึ้น และสนุกสนานตลอดการเรียนรู้ โดยเฉพาะหนูหนูปหนึ่งตึงโป๊ะ เจาะเจาะแบบมีสาระไปด้วยกันจ้า เทเดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันที่สวนสมเด็จเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ก็พานักเรียนออกมา เอ่อเรียนรู้กันนอกสถานที่นะคะ จะได้สดชื่นสดชื่นนะคะ แล้วก็คุณครูก็เช่นเดียวกันค่ะ จะได้ไม่ต้องเอ่อรบกับน้องหมาที่หอนะคะ <laughs> อ่ะโอเค ครั้งที่แล้วครูสอนสระอำไปใช่ไหมคะครูสอนสระอำไปแล้วก็สระตัวต่อไปที่จะสอนนักเรียนนะคะ ก็คือสระตัวนี้บุ้ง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 นี่ให้เห็นตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอย่างนี้เลย นี่คือสระอะไรคะ ใครรู้บ้าง ใช่แล้วนี่คือสระไอไม้ม้วนอ่าออกเสียงซิสระไอไม้ม้วนคือชื่อมันนะคะ ชื่อมันคือไอไม้ม้วน แต่เวลาออกเสียงเพื่อจะนำพาสะกดก็คือสระไอนั่นเองออกเสียงเป็นไอคือรูปร่างหน้าตาของสระไอ รู้จักแล้วใช่ไหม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  <laughs> นี่คือสระไอนะคะ ซึ่งสระไอนะคะลูกในภาษาไทยนะคะ มีคำที่ผสมด้วยสระไอทั้งหมด ยี่สิบคำยี่สิบคำยี่สิบคำ ครูตื่นเต้นอะไรเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ยี่สิบ คำนั้นมีคำว่าอะไรบ้าง เออเขาก็มีการแต่งกลอนขึ้นมาให้นักเรียนได้ท่องจำกัน อยากท่องจำไหมคะว่าสระไอมี ยี่สิบ คำเนี่ยมีมีคำว่าอะไรบ้าง เวลาเรา เอาไปใช้เอาไปเขียนนะคะ เราจะได้ไม่สับสนกับสระไอไม้มาลายใช่ไหมคะ นี่คือสระไอไม้ม้วน โอเค มา มาค่ะ งั้นเดี๋ยวครูจะสอนกลอนสระไอไม้ม้วนกัน เดี๋ยวนักเรียนฟังครูหนึ่งเที่ยวก่อนนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง ป้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี เย้ อ่ะเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองนะคะ ครูจะ นำอ่านให้ช้าลงเพื่อจะได้เรียนอ่านตามได้นะคะ นักเรียนอ่านตามครูทีละวรรคโอเคนะคะหนึ่งสองสาม ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี เย้ตบมือให้ตัวเองค่ะ เรียนไม่ทันนะคะลูก ให้ผู้ปกครอง <laughs> ย้อนกลับไปย้อนกลับไปอ่านนะคะ คราวนี้เนี่ยวิธีการถ้าเกิดว่านักเรียนจำแล้วนะ ถ้าสมมตินักเรียนจำแล้วนะคะครูมีกิจกรรมเข้าจังหวะ เล็กๆน้อยๆระหว่างที่ท่องนะคะ เป็นการแยกประสาทสัมผัสไปด้วยในตัวนะคะอ่ะ เดี๋ยวทำตามครูนะคะอ่ะเดี๋ยวดูดูครูก่อนก็ได้หนึ่งเที่ยวนะคะ ดูครูก่อนนะคะ เราจะมีทั้งหมดสี่จังหวะด้วยกันนะคะ จังหวะที่หนึ่งตบมือ หนึ่ง หนึ่ง สองตบตักนักเรียนอาจจะไม่เห็นตัก จังหวะที่สามตบมือ ตบมือ ตบมือ จังหวะที่สี่ตบอกไขว้กัน โอเคนะคะ มีสี่จังหวะแค่นี้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆจนจบเพลงนะคะ อย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าทบทวนอีกหนึ่งรอบ จังหวะที่หนึ่งตบมือ จังหวะที่สองตบตัก จังหวะที่สามตบมือ จังหวะที่สี่ตบอก อ่าแล้วก็วนไป โอเคนะคะ มาเรามาทำพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ของคลอใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใกล้ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียง ป้าใบถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี ก็จะมาจบที่อกของเราพอดีเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะนั่นก็คือเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะนะคะเพื่อเป็นประกอบให้นักเรียนฝึกการแยกสมาธิด้วยในกรณีที่นักเรียนจำแล้วนะอ่าถ้านักเรียนจำกลอนแล้วนะคะว่าสระไอไม้ม้วนมียี่สิบคำมีคำว่าอะไรบ้างเราก็เอากิจกรรมเข้าจังหวะแบบนี้เสริมเข้าไปนะคะเพื่อให้นักเรียนได้สนุกกับการท่องมากขึ้นนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประสมคำสระไอไม้ม้วนกันเลยค่ะ ปิ้งครั้งนี้ว้า น่ากลัวไหมครูจะให้พี่สิงโตพี่สิงโตนี่พานักเรียนสะกดคำสระไอไม้ม้วนนะคะสระไอนะคะออกเสียงไอนี่แหละนะคะแต่ชื่อจริงมันคือไอไม้ม้วนแต่ก็ออกเสียงไอนะคะอ่ะ ใจ จอไอใจ ใจ จอไอใจ ใด ดอไอใด ใด ดอไอใด อ่าใบ บอไอใบ ใบ บอไอใบสองครูอ่านเป็นคำนักเรียนสะกดค่ะใจ ใจเก่งมากค่ะต่อไป ใด ใด ใบ ใบ อ่าต่อไปอักษรสูง อ่านตามครูนะคะใส สอไอใส ใส สอไอใสที่สองครูอ่านเป็นคำนักเรียนสะกดเอง ใส ใส ชุดต่อไป โอ้ยนกอะไรนกสีฟ้านักเรียนนกสีฟ้าสวยมากเลยนักเรียน นกสีฟ้านกอะไรอะ มันไปแล้วนักเรียน ตอนนี้ไม่ใช่นักเรียนนะคะที่ไม่มีสมาธินะคะคุณครูนะคะตอนนี้ คุณครูไม่มีสมาธินะคะตอนนี้นะคะโอ้กูอยากไปดูนกอ่ะกูอยากไปดูนกอ่ะกูอยากไปดูนก อ้าวมากลุ่มอักษรสุดท้ายเป็นกลุ่มอักษรต่ำนั่นเองเป็นกลุ่มอักษรต่ำนะคะใย ยอไอใย ใย ยอไอใย ใน นอไอใน ใน นอไอใน ที่สองค่ะนักเรียนอ่านเองเออนักเรียนสะกดเอง <laughs> คุณครูอ่านเป็นคำนักเรียนสะกดค่ะใย ใย ต่อไปค่ะ ใน ใน ตบมือ เก่งมากค่ะนักเรียนนี่เราเรียนหมดไปแล้วนะคะทั้งสามกลุ่มอักษรนะคะทั้งอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำนะคะเราก็สะกดกันไปแล้วสำหรับสระไอนะอันนี้เป็นไอไม้ม้วนเนาะโอเคอย่าลืมนะคะนักเรียนกลับไปทบทวนด้วยแล้วก็อย่าลืมทบทวนกลอนอ่าสระไอไม้ม้วนด้วยนะคะนักเรียนจะได้จำได้ว่าคำสระไอไม้ม้วนในภาษาไทยเนี่ยมียี่สิบคำที่ใช้เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างเราจะได้ไม่ต้องไปสับสนกับสระไอไม้มลายนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามไว้นะคะส่วนใน YouTube นะคะกด subscribe ให้ครูช้อยด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ